ยินดีต้อนรับกลับสู่ RaftarMotors วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทย นั่นก็คือ SaabJAS สามสิบเก้า Gripen รุ่น C D จากประเทศสวีเดนเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง ต้นทุนการใช้งานต่ำและสามารถติดตั้งอาวุธสมัยใหม่ได้หลากหลายชนิด Gripen C D ของไทยถูกจัดหามาเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บในการป้องกันน่านฟ้าแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง เอฟ ห้า Tiger ไอ ไอ และบางส่วนของ เอฟ สิบหก Fighting Falcon โดยการจัดหาครั้งแรกเกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ สองพัน ไทยได้รับ Gripen C D ทั้งหมด สิบสอง ลำ และประจำการอยู่ที่กองบิน เจ็ด สุราษฎร์ธานีสำหรับสมรรถนะ Gripen C D สามารถทำความเร็วได้สูงสุดเกือบแมคสองหรือประมาณ สองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีรัศมีปฏิบัติการมากกว่า แปดร้อย กิโลเมตร สามารถบินขึ้นลงบนรันเวย์สั้นได้ซึ่งเหมาะสมกับสนามบินในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดเด่นอีกประการคือระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ พี เอส ศูนย์ ห้า เอ ที่มีความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน จึงช่วยให้นักบินสามารถรับมือสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านอาวุธ Gripen C D ของไทยติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม สำหรับการรบระยะกลางและ เอ็ม เก้า Sidewinder สำหรับการรบระยะใกล้นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick รวมทั้งระเบิดนำวิถีปาเวที่ใช้เลเซอร์กำหนดทิศทางทำให้กริเพนสามารถโจมตีได้ทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินอย่างแม่นยำ จุดสำคัญที่ทำให้กริเพนได้รับความนิยมคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูงกับต้นทุนการใช้งานที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่ตะวันตกหลายรุ่นโดยมีอัตราค่าใช้จ่ายในการบินต่อชั่วโมงถูกกว่ารุ่นใหญ่เช่น Eurofighter Typhoon หรือ เอฟ สิบห้า หลายเท่าสำหรับราคากริเพน C D หนึ่งลำมีมูลค่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับสมรรถนะที่ได้ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก โดยเฉพาะกับประเทศที่มีงบประมาณด้านกลาโหมจำกัดเหมือนประเทศไทย การจัดหากริเพนยังมาพร้อมกับระบบสนับสนุนจากสวีเดน เช่นการจัดหาเรดาร์ตรวจการ เอ ไอ เอ อี ดับเบิลยู และ C ที่ติดตั้งบนเครื่องบินซาบสามร้อยสี่สิบ ทำให้ไทยมีศักยภาพด้านการเตือนภัยล่วงหน้าและควบคุมการรบทางอากาศแบบครบวงจร นับว่าเป็นการยกระดับศักยภาพกองทัพอากาศไทยครั้งใหญ่ ในแง่ประสิทธิภาพกริเพนได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงสภาพอากาศที่ซับซ้อนการออกแบบให้มีระบบ Fly by Wire ทำให้ควบคุมง่ายและตอบสนองไวนักบินไทยที่ผ่านการฝึกต่างยืนยันว่ากริเพนเป็นเครื่องบินที่มีความคล่องตัวสูง และสามารถใช้ยุทธวิธีการรบทางอากาศได้อย่างเต็มศักยภาพ นอกจากนี้กริเพนยังสามารถอัปเกรดได้อย่างต่อเนื่อง ไทยเองก็มีการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และติดตั้งซอฟต์แวร์ใหม่ให้ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อให้สามารถใช้งานได้อีกหลายสิบปีข้างหน้า เมื่อเปรียบเทียบกับ เอฟ สิบหก ที่ไทยมีอยู่กริเพนอาจมีขนาดเล็กกว่าแต่ข้อได้เปรียบคือประหยัดน้ำมัน ใช้เจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงน้อยและพร้อมรบได้รวดเร็วกว่าจึงถือเป็นกำลังหลักอีกหนึ่งฝูงบินที่ช่วยสร้างสมดุลให้กับกองทัพอากาศไทย สำหรับอนาคตไทยกำลังพิจารณาจัดหากริเพนรุ่นใหม่บล็อก E F ที่มีระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ และสมรรถนะที่ดีกว่าเดิมแต่ในปัจจุบันกริเพน C D ก็ยังคงเป็นหัวใจสำคัญขององค์การป้องกันน่านฟ้าประเทศไทย ในภาพรวม SaabJAS สามสิบเก้า Gripen C D ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านสมรรถนะ ความคล่องตัวและความคุ้มค่ากองทัพอากาศไทยจึงยังคงใช้เป็นกำลังหลักและมีแนวโน้มจะพัฒนาต่อไปอีกหลายปีข้างหน้า RaftarMotors จะยังคงนำข้อมูลเชิงลึกรีวิวและเรื่องราวที่น่าสนใจในโลกของยานยนต์และเทคโนโลยีการบินมาฝากทุกคนเสมอ ถ้าคุณรักความเร็วพลังและนวัตกรรมอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า